สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจอง channel เนาะครับเนาะเอามื้อนี้ก็มาอยู่กับค่าย BOEING168 เนาะครับเนาะเอา มื้อนี้ก็ มาอยู่กับเกมความรักกันจักหน่อยเนาะคนกำลังมีความรักครับผมมาอยู่กับเกม โชคลาภคูณสองมาจัดไปแบบทุนหน่อยๆเนาะปันแบบวัดใจไปเลยครับผมมา เอามา bet 45ครับผม ทุน400เนาะมา ขอวัดดวงจักหน่อยครับผมหลังจากที่หายไปหลายวันก็ป่วยครับผม โอ้ยเสียงก็สิบ่มีอยู่แล้วมาจัดไปครับผมไปแบบใจเย็นๆครับผม โอ้ยมีแหงเอาเรียบร้อยครับผมดอกนี้โอ้โห เขาโบนัสเสยอิหยังสิเกิดขึ้นละบาดเทียนี่ มา เดี๋ยวหูเดี๋ยวหูครับผมหมุนทีแปด หมุนฟรีแปดเทียโอ้โหมา เอา เบาๆไป มีคูณแปดให้บ่นี่มีคูณแปดให้บ่ เอาเบาๆไป คูณแปดแน่ละคูณแปดแน่ละ โอ้ยคูณแปดอยู่ใส่คูณแปด คูณแปดอยู่ใส่ละบัดเทียนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยคูณแปดเอ้ยรางวัลก้อนโตไปหนึ่งทีครับผมโอ้โห ดอกนี้1,740เป็นจังใด เป็นจังใด วัดใจไปเลย เออรวมรางวัลทั้งเบิด 2,436ครับผมโอ้โหเป็นจังใดครับผม สูตรนี้เอาเลี้ยงครับผม บ่ธรรมดาบ่ธรรมดามาไปต่อกันเลยครับผม กำลังดีกำลังดีครับผม ดวงกำลังมา จังหวะนี้ต้อง ต่อแล้วครับผม มันของแท้อีหลีตัวนี้บ่ธรรมดาเด้นี่เนาะโอ้โห มาจัดต่อแล้วครับจังหวะนี้ต้องจัดต่อแล้วไป กำไรแล้วหนาแล้วครับผม หาวได้หาวได้ <laughs> หาวครับผมหาวดิได้แล้วก็ยังวอดเซา โอ้โห ไปต่อครับผม มา ต้องมามันต้องมาอีกจักเทียละไป โอ้ยดมยาดมพอมีแฮงครับผม เสียงก็สิบ่มี ป่วยก็ยังบ่ทันหายเลย เนาะเอ้ยย้านพี่น้อง ย้าน พี่น้องบ่มี คลิปเบิ่งไง คิดฮอด ย้านสิคิดฮอดไงก็เลย ต้องกลับมาจักหน่อยเนาะครับเนาะ โอ้ย พอมีแฮงพอมีแฮง เอ้ยอิหยังวะ โอ้ คือเงียบจังวะ มาทีละสองตัวอยู่ มาสามตัวไปโลดเป็นหยัง มันคือแปลกหลายรอบแท้ บับเข้าสามตัวจักเที่ยนี่สวยงามเลยล่ะ สิบ่ลืมพระคุณเลยล่ะ โอ้ยโอ้ยโมโหแล้วเด้อโมโหแล้วเด้อ โมโหแล้วเด้อ โมโหแล้วเด้อ กดไปกดมาสิเบิดแล้วเด้อ นั่นเรียบร้อยครับผมโอ้โหย เป็นจังไหนบอกแล้วมันสิมาแน่นอน โอ้บ่ได้ตั๋วบ่ได้ตั๋วครับผมห้ามตั๋วนี่ บ่ได้ตั๋วครับผมจังหวะนี้ มา สิเป็นจังไหน บอกรอบหมุนไปเลยรอบแรกสามรอบ คูณแปดรางวัลก้อนโตไปหนึ่งทีครับผม สุดจัดประหลัดบอกครับผม โอ้โห 1,344บวกรอบหมุนอีกแล้วล่ะ เบาไปลูกเบาไปเบาไปลูกเบาไป ขอหนักหนักแห้งแห้งขอหนักหนักแห้งแห้งคูณแปดแม่ เอาบวกรอบหมุนอีกแล้ว เอามันคือเงียบระบาดเทียนี่ เฮ้ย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  ออกแง้วอยู่ดินี่ออกแง้วอยู่ดิออกแววแววแววเกียร์เด้นี่แววเกียร์เด้นี่900ครับผม เอา มันเป็นจังไดมันเป็นจังไดเอา อยากลองของกูตี เฉียวสุดท้าย โอ้ยบ่ได้ฮอดคูณแปด ห้าขวบเอ้ย เอาได้อยู่ครับผมได้ 2,700 เนาะครับเนาะ 2,715 บ่ เอาสั้นก็เอาซ้ำนี่ก็พอเนาะครับเนาะก็อย่าลืมครับผมค่าย BOEING168 เนาะครับเนาะ เอาสั้นก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องกงจ้อง channel นำเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็เซาๆที่แปลว่าพอครับผม สวัสดีครับ